สามสองโอเคครับ say hi ครับผม หลังจากที่ บอยนะครับได้มาว่ายน้ำนะครับทุกวันเลยนะครับแล้วก็เรารู้สึกว่าอยากจะมีอารมณ์สุนทรีในการว่ายน้ำนะครับคือว่ายน้ำต้องมีอารมณ์สุนทรีเหรอวะบอยเลยไม่ได้ไป search หาข้อมูลอะไรสักอย่างแต่รู้ว่ามันต้องมีอ่ะสักอย่างหนึ่งที่เราสามารถใส่ว่ายน้ำได้ก็เลยไปถามที่ร้านครับแล้วก็ไปได้เจ้าตัวนี้มานี่ ทำเห็นไหม Sony นะครับ Sony รุ่น เอ็น ดับเบิลยู ขีด ดับเบิลยู เอส หกสองสาม นะครับก็คือเพิ่งมาทราบทีหลังว่ามันมีมานานแล้วก็คือเจ้าตัวนี้แหละครับเนี่ยที่บอยใส่ของคอเนี่ยที่บอยเลือกซื้อมาเป็นสีเขียวนะเห็นในเว็บนะครับมันจะมีอยู่สามสีสีดำสีเขียวแล้วก็สีแบบเหลืองเหลืองมิ้นมิ้นท์อ่ะไม่รู้ว่ามันเหลืองหรือเปล่าเออช่างมันเถอะนะตอนแรกอ่ะมีสองตัวที่ต้องเลือกนะครับเป็นอ่า after shock after shock ก็เคยเห็นไหมหูฟังที่มันอยู่ตรงเนี้ยที่มันแบบการสั่นสะเทือนอ่ะแบบ bone bone อะไรสักอย่างนี่แหละเออแต่อันเนี้ยอันนี้มันเป็นคือซุกเข้าไปในหูอะที่เลือกซื้อเจ้าตัวนี้นะครับเพราะว่าเจ้าตัวนี้สามารถหนึ่งบลูทูธได้ สองมันเป็น Walkman อะ Sony Walkman คือมันเป็นเครื่องเล่นเครื่องเล่นอะแต่มีหูฟังแต่ใส่ลงน้ำได้สามารถใส่เพลงได้สี่จิกครับผมพอดูจากรูปด้านหน้านะครับก็คือ confirm ได้เลยว่าสามารถลงว่ายน้ำได้เพราะว่าถ้าลงว่ายน้ำไม่ได้ก็คือจะไปฟ้องรูปนี้แหละนะฮะ แต่ก็ก่อนจะซื้อมาก็คือถามพนักงาน blah blah มากมายนะครับอ่าไม่พูดสเปคอะไรมากนะเพราะว่าไม่รู้ครับไม่รู้เรื่องเลยเอาจริงๆไม่ไม่ไม่ได้สายนี้อ่ะเพิ่งเพิ่งเพิ่งจะมาเข้ามาเหมือนกันนะนะครับเดี๋ยวบอยจะลองเอาไปลงน้ำวันนี้ว่ายน้ำดูเพราะว่าบอยมาว่ายน้ำทุกวันอยู่แล้วเดี๋ยวบอยจะเอาลงไปว่ายน้ำนะครับแต่ก่อนอื่นที่เราจะว่ายน้ำนะครับคือในกล่องอ่ะทุกคนเขาจะให้จุกมาแบบนี้เว้ยเนี่ย คือถ้าเป็นจุกอีสีเทาๆเนี่ยเอาง่ายๆคือมันจะมีแบบ มันจะมีฟิล์มอะติดอยู่ข้างบนจุกอะ เออแต่แต่ว่าที่มันเป็นหลายๆสีนี่คือมันเป็นแบบไซส์นะมันมีแต่ละไซส์แล้วแต่ขนาดหูเราครับเนี่ยเห็นปะมันจะมีฟิล์มอยู่บนแบบบนจุกอะเอออันนี้เป็นฟิล์มใส่เป็นเป็น earbud แบบใส่ว่ายน้ำแต่ว่าอันนี้เป็น earbud แบบใส่ธรรมดาโอเคนะแล้วก็อันนี้จะเป็นสายแบบเอาไปรัดข้างหลังตรงนี้ที่มันแบบ เผื่อมันไม่กระชับหัวอะไรเงี้ยครับก่อนจะลงว่ายน้ำก็เปลี่ยนเป็นแบบนี้ด้วยนะครับไม่งั้นก็ทางร้านเขาอาจจะไม่รับเคลมนะครับเวลาน้ำมันเข้าแล้วมันพังนะครับ แล้วก็เจ้าตัวแท่นชาร์จนะ แท่นชาร์จนี่มันจะมาแบบอย่างนี้เลยนี่เป็นแท่นชาร์จ แล้วก็สาย micro ยู เอส บี ครับ อีแท่นชาร์จเนี่ยก็ถ้าใครสงสัยนะ ก็จะชาร์จประมาณนี้ครับเอาไอสาย micro ยู เอส บี เนี่ยเสียบเข้าตรงนี้ อะแดปเตอร์เขาก็ไม่มีให้นะเราก็ไปเสียบกับอะแดปเตอร์อะไรก็ได้ แล้วเราก็เอาตัวหูฟังครับที่มันมีตรงแล้วก็เสียบเข้าไปตรงนี้นี่นี่นี่เสียบเข้าไปอย่างนี้ ให้มันลงล็อกเงี้ยครับเออเราก็ไปชาร์จก็จะอยู่แบบนี้ครับ ถ้าเราไปเสียบในคอมเพื่อจะเอาเพลงลงแล้วก็เสียบแบบนี้ได้เลยครับ แล้วก็ตรงนี้ไปเสียบที่คอมหรือว่า MacBook ก็ได้ อันนี้บอยเอาลงเอาเพลงลง ในเนี้ยจาก MacBook นะครับ ก็ง่ายมากครับ ไม่ต้องผ่าน iTunes ไม่ต้องอะไรทั้งสิ้นเปิดโฟลเดอร์แล้วก็ลากเพลงที่มันเป็นนามสกุล เอ็ม พี สาม ใส่ลงในโฟลเดอร์ของเจ้าตัว Walkman เนี่ยมันจะมีโฟลเดอร์คำว่า Music อยู่นะครับ ก็ลากลงไปเลยนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวจะมารีวิวจากความรู้สึกจริงๆนะครับว่าโอเคไหมควรควรเออใครแบบว่ายน้ำใส่ลงทะเลใส่อะไรอย่างเงี้ยควรจะยังไงบ้างนะครับ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะลองไปใส่ว่ายน้ำดูนะ ตอนนี้เราอยู่ที่เอ่อข้างล่างละไป หลังจากที่เราได้ทดลอง ลงไปว่ายน้ำแล้วก็ใส่เจ้าหูฟังของ Sony นะครับลงไปมาแล้วนะครับ ก็หนาวนะครับปักซิกปักเซียวเลยนะครับ ก็จะบอกว่าเสียงในน้ำนะครับ ก็มีคุณภาพที่โอเคมากๆเลย แต่ว่า มันจะมีปุ่มตรงนี้ครับที่เหมือนกับว่าเขาสามารถให้กด อยู่ฝั่งซ้ายนะครับ สามารถได้ยินเสียงภายนอกได้ แล้วก็กดอีกหนึ่งครั้งก็เป็นเสียงทึบอะเพราะมันเป็นจุกแบบนี้นะครับ แต่พออยู่ในน้ำแล้วนะครับ กดปุ่มตรงนี้ไปแล้วก็ สำหรับบอยนะบอยไม่รู้สึกถึงความแตกต่างเลยครับ ก็ได้ยินแค่เสียงน้ำ ไหลแบบ เสียงเพลงตอนฟังในน้ำนะครับ ถือว่าโอเคเลยไม่ไม่ได้แย่นะครับ แต่ว่าข้อเสียอย่างหนึ่งเนี่ยก็เวลาลงน้ำจะมีปัญหาในการเชื่อมต่อบลูทูธนะครับ ตัวนี้ที่เป็นปัญหานะครับบอยไม่รู้ว่าตัวอื่นเป็นหรือเปล่าคือไม่เคยเล่นตัวอื่นนะซื้อตัวแรกก็คือเป็นตัวนี้เลยครับผมใครนะครับที่กำลังมองหาหูฟังใส่ว่ายน้ำนะฮะใส่ไปทะเลตัวนี้ลงทะเลด้วยนะครับแล้วก็ใส่วิ่งแต่ถ้าจะใส่วิ่งอย่างเดียวบนบกเนี่ยบอยแนะนำให้เป็นอาจจะแนะนำเป็นตัวอื่นดีกว่านะครับแต่ถ้าใครจะใส่ลงน้ำลุยน้ำตัวเนี้ยบอยว่าเฮ้ยโอเคนะเว้ยสำหรับบอยตัวแรกเลยแล้วก็ถือว่าโอเคมากๆนะครับประมาณนี้แล้วกันกับเจ้าตัวหูฟังนะครับ Sony Walkman นะครับรุ่น เอ็น ดับเบิลยู ดับเบิลยู เอส หกสองสาม นะครับโอเคขอบคุณมากเลยครับ